หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรด จงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้
สวัสดีครับพี่เพื่อน น้อง ที่รักของผมทุกคนครับวันนี้ถือว่าเป็นวัน ที่ผมมีความภาคภูมิใจนะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่พี่เพื่อนน้องเนี่ยมาร่วมในกิจกรรม วันเกษียณอายุราชการของผมในวันนี้ครับ สำหรับการรับราชการของผมเนี่ย39 ปี39 ปี เป็นข้าราชการครู 10 ปี เป็นผู้บริหาร 29 ปี นะครับ ในการทำงานนั้น ผมยึดหลักว่า หัวใจของครูสำคัญกว่าความรู้ที่ครูมีนะขอให้ทุกคนนะขอให้ครูทุกคนนะรักที่จะมีอาชีพครูเนี่ยเราก็ทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับการทำงานก็ประสบความสำเร็จมาได้ดีนะทีมงานศรีมงคล นะเป็นทีมงานที่มีคุณภาพ โรงเรียนได้รับการพัฒนาต่างๆตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 ถึงพ.ศ. 2566 เนี่ยมีรางวัลเป็นเชิงประจักษ์เป็นประจำทุกปีนะครับนี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจในการทำหน้าที่ผู้บริหารก็อยากจะให้ น้องผู้บริหารทุกคนเนี่ยดูแลดูลักษณะการทำงานว่าจุดไหนที่เป็นจุดแข็งของผมเป็นจุดเด่นเนี่ย เราก็เอาประยุกต์ใช้รวมกับผู้บริหาร ของเรานี่แหละให้เหมาะสมกับบริบทนะจุดไหนที่เป็นจุดที่จุดอ่อนเราก็ไม่นำไปใช้นะนำความรู้ทักษะไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทนะแต่สิ่งที่ต้องการอยากจะฝากไว้ก็คือทำอย่างไรเนี่ย เราจะได้ใจบุคลากรในโรงเรียนเราทุกคนนะ ให้ความจริงใจให้ความสำคัญเนี่ยมันก็จะพัฒนา ไปได้ง่ายนะวันนี้ก็ฝากน้องๆทุกคนนะว่าสิ่งที่เราไปเป็นข้าราชการครูเนี่ยหัวใจ ของการทำงานอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นักเรียนทำยังไงให้นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพของเขานะครับ ทุกคนได้รับการพัฒนาที่ตามความสามารถเราไม่ได้ไปเน้นว่า เด็กเก่งอย่างเดียวนะเพราะมนุษย์เกิดมาแตกต่างกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นะพี่นะเพื่อนเนี่ยแทบจะมีขอประสิทธิ์เนาะ <laughs> น้องนี่มีเยอะเลยนะน้องรักทุกคนผมรักน้องๆที่มาทำอยู่ร่วมกับสัพยาสองทุกคนเลยนะ พยายามให้ความรู้ให้ทักษะต่างๆตามที่จะสามารถทำได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
มั่นใจฉันจะรีบไไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอ